ป่าหิมพานต์ ป่าหิมพานต์หรือหิมวันต์เป็นป่าที่ปรากฏชื่ออยู่ในวรรณคดีทั้งในศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ เชื่อว่าตั้งอยู่โดยรอบเชิงเขาพระสุเมรุ และเป็นถิ่นที่อยู่ของบรรดาสัตว์ประหลาดนานาชนิดที่ไม่เคยพบเห็นบนโลกมนุษย์ทั่วไป ป่าหิมพานต์มีเนื้อที่ประมาณ 3,000 โยชน์ 1 โยชน์เท่ากับ 10 ไมล์ หรือ 16 กิโลเมตร วัดโดยรอบได้ 9,000 โยชน์ ประดับด้วยยอดเขาสลับซับซ้อนถึง 84,000 ยอด และยังมีสระใหญ่อยู่ 7 สระ ได้แก่สระอโนดาต สระกันนมุนทะ สระรถการะ สระฉัตทันตะ สระกุณาละ สระมันทากินี และสระสีหปาตะ ในบรรดาสระเหล่านี้ สระอโนดาตมีขนาดใหญ่ที่สุด แวดล้อมไปด้วยภูเขาทั้งห้า ที่จัดเป็นยอดเขาหิมพานต์ ได้แก่เขาไกรลาส เขาจิตตะ เขาคันธมาศ เขาสุทัศนะ และเขากาลกูฏ ยอดเขาทุกยอดมีส่วนสูงและสันฐาน 200 โยชน์ กว้างและยาวได้ 50 โยชน์ ภายในป่าหิมพานต์ยังเต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่แปลกประหลาดไม่เหมือนสัตว์ที่พบทั่วไปในโลกมนุษย์ ประกอบด้วยสัตว์หลายๆชนิดมาผสมกัน ที่เรียกว่าสัตว์หิมพานต์ ได้แก่ คชสีห์ สัตว์ที่มีตัวเป็นสิงห์แต่มีหัวและงาเหมือนช้าง มารีด ท่อนบนเป็นยักษ์ ท่อนล่างเป็นกวาง นกหัสดีลิง ตัวเป็นนก แต่หัวคล้ายสิงห์มีงวงและงาคล้ายช้าง กิเลน คล้ายสิงห์ ตัวเป็นเกล็ด เท้าเป็นกีบคู่ มีเขาเป็นต้น สถานที่แห่งนี้ยังมีคนธรรพ์ วิทยาธร ดาบส ฤาษี นักสิทธิ์ รวมทั้งต้นไม้วิเศษที่เรียกว่ามักกะลีผล ที่ออกผลเป็นสตรีแรกรุ่นอีกด้วย บรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในป่าหิมพานต์ ได้ให้แรงบันดาลใจกับศิลปินไทยมาแต่โบราณ ในการสร้างสรรค์งานจิตรกรรมฝาผนังในวัดต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ความมหัศจรรย์ของทุกชีวิตในป่าหิมพานต์ อาจจะเป็นการรังสรรค์อย่างวิจิตรพิสดารของนักเขียน หรือศิลปินมาแต่โบราณ ส่วนเรื่องราวเหล่านั้นจะเป็นจริงหรือไม่ ไม่มีใครให้คำตอบได้ แต่เรื่องราวของป่าหิมพานต์ก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจของศิลปิน และเป็นตำนานให้กล่าวถึงกันต่อไปอย่างไม่รู้จบสิ้น